สวัสดีจ้าทุกคนเจอกันอีกแล้วตอนแรกจ้ะทุกคน นี่จ้าเวลาว่างตอนแลง ตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งถักถุงเท้าจ้ะทุกคน ข้างนี้เสร็จไปแล้ว ตึ้งตึ้งนี่จ้าอีกข้างหนึ่ง เหลือแค่ตอนท้าย บริไทยอันนี้นะจ๊ะบริไทยไอ้วิธีเฮ็ดไหนเพราะว่าขั้นตอนมันก็เยอะนะจ๊ะก็เลยบริไทย นี่จ้ะ ก็เย็บเย็บปิดท้าย ถุงเท้าหน้าหนาวจ้ะทุกคน ใส่ถุงเท้าไอ้ไหมพรมสีอุ่นนะจ๊ะ ชอบถักมาก ที่เวลาว่างอันนี้นะจ๊ะแต่นี่นะจ๊ะ ผ่อนคลาย <laughs> ผ่อนคลายจ้ะทุกคน เราก็เนี่ยข้างในอันนี้เป็นลายของในด้วยจ้ะนี่จ้ะเราก็เย็บเก็บตรงปลายมันด้วยจ้ะทุกคน ทำคลิป creator creator อย่างเราเนาะคืออะไรก็ต้อง ทำวิดีโอทำคลิปนะจ๊ะ ก็ได้แชร์ชีวิตของตัวเองสินะจ๊ะ นี่แหละจ้ะทุกคน ทำกันไปแชร์กันไปแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิด ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวหลายประเทศนะจ๊ะ ไปเที่ยวประเทศนั้นบ้างประเทศนี้บ้างอุ้ยดีเลย นี่แต่ทุกคนก็แค่เก็บเก็บข้างในให้มันปิดปิดข้างในปิดข้างในต้องหนีให้มันชิดๆนะจ๊ะต้องไอ หัวหัวแต่ถุงเท้าปลายถุงเท้า คอยกระสิพูดพูดไทยตกอีสานเป็นปกติ งานฝีมือจะได้ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิต้อง ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปแบบเย็นๆแบบเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝึกสมาธิ แล้วเราก็เก็บได้เก็บได้กับปกติจะสอดเก็บได้ มันจะทะลุมาใช่ไหมเราก็ตัดเลย ตึ๊ก เดี๋ยวนี้จะเก็บนะเดี๋ยวจะเก็บแล้วปิดกลับมาอีกให้มึงจ้ะ ติ้ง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 นี่จ้ะเสร็จแล้วจ้าจ้านี่จ้ะทุกคนเย็บตรงนี้ เสร็จแล้วจ้ะก็เย็บประมาณนี้ ก็จะเป็นถุงเท้าสีนะจ๊ะ เล็กๆบ่ยาวนะจ๊ะเอาไว้ใส่เวลาไปทำงานนี่จ้ะ เสร็จแล้วคู่หนึ่ง ติ้ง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 เสร็จแล้วจ้ะคู่หนึ่งทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้าเสร็จแล้วจ้า มีความสุขในสิ่งที่ทำจ้ะทุกคนบ๊ายบาย ตึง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  นี่จ้ะทุกคนถุงเท้า เสร็จแล้วจ้า นี่คู่หนึ่ง ไหมพรมที่เหลือเดี๋ยวจ้ะทุกคนนี่คู่หนึ่ง แล้วก็คู่นี้ อีกคู่หนึ่งเล็กๆ แล้วก็นี่จ้า อันนี้จะหนาหน่อย อันนี้เป็นด้ายสองเส้นเนาะจ้าสิหนาเนี่ย นี่ก็คู่หนึ่งจ้า อันนี้เป็นด้ายเส้นเดียวก็สิ บ่ค่อยหนาเป็นไดจ้า นี่จ้ะทุกคน ถักเอง ใส่เองนักเลงพอ <laughs> เสร็จแล้วจ้า ถุงเท้า อาจสิลายบ่คือกันจ้ะเพราะว่า เป็นด้าย สองเส้นเนาะ เป็นลายมันก็สิบ่คือกัน <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะนี่ถุงเท้า ถักเอง ถักเองกับมือใส่เอง นักเลงพอ นี่ละจ้า ด้ายที่เหลือ เราก็เอามาถักถุงเท้าได้จ้ะทุกคน ยา บ๊ายบายจ้า